ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับผม Share by นายหน่องกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 7 EP ที่ 7 นะครับ อันนี้ถูกแล้ว ไม่ผิดเหมือนคลิปก่อนแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่เราไปดูกันแล้วนะครับ ในคลิปก่อนว่าฉีดน้ำหมักขี้หมูไป 1 รอบแล้วผลเป็นยังไงเนาะก่อนที่เราจะมาฉีดรอบที่ 2 นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาฉีดน้ำหมักขี้หมูรอบที่ 2 นะครับ เพราะว่า ก็จะดู ยังไงล่ะเราก็จะเร่งให้เขาโตขึ้นนะครับ ให้เขารีบคุมหญ้านั่นแหละครับ ก็อัตราส่วนที่ใช้ก็เท่าเดิมครับผมน้ำหมักขี้หมู 1 ลิตรต่อน้ำเปล่า 20 ลิตรหรือ 19 ลิตร ก็ไม่ต้องตายตัวก็ได้นะครับ ก็ขัด น้ำหมักขี้หมูเนี่ยอย่าให้ขาดเกินนิดเกินหน่อยก็ได้ แต่อย่าให้ขาดนะครับ ก็ ผมก็จะถ่ายแต่ผมจะถ่ายแต่แปลงนี้แหละ จะได้ทำเป็นทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า มันอินทรีย์ผมไม่ได้ทำแล้ว มันก็ได้ดีครับมันอินทรีย์แต่ว่า มันติดตรงที่ว่าคนทำมันน้อยครับ ปีนี้เขาออกมาสำรวจเนี่ยลานไอ้บริษัท ใหญ่เข้ามาสำรวจแล้วคนทำมันไม่เยอะเหลือแค่10 กว่า คนเองนะครับ มันไม่คุ้มเขาเลยไม่มารับซื้อนะครับเขาก็ไปรับซื้ออีก ที่หนึ่งซึ่งมันไกลกว่าเดิม ผมก็เลย ตัดสินใจไม่ทำดีกว่า เพราะว่า ถ้าทำเนี่ยเวลาไปขาย มันต้องเหมารถเข้าไปนะครับ ตั้ง 40 กว่าโลเนาะเกือบ50 โลนะครับ เพราะว่าถ้ารถตัวเองมันรถยนต์มันก็ ใส่ไปได้เที่ยวละ นิดเดียวมันไม่คุ้มค่าน้ำมันรถไปกลับเนาะแต่ถ้าจะเหมารถเขาอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นรถ6 ล้อ มันก็แพงสินะครับ เพราะว่าผมก็งัดเอาไม่ได้จ้างคนเก็บคนอะไรนะครับ มันก็ทำวันเดียวไม่เสร็จเนาะ ก็เลยคุยกับแฟนก็เลยว่า เดี๋ยวทำเป็นเคมีหมดเลย และก็พอดีแหละก็จะได้ถ่ายแปลงเดียว แล้วก็จะได้ทำ ทีละไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ดูแล้วก็ทำกัน ไปพร้อมๆกันกับผม มาครับเดี๋ยวเรามาผสมกันแล้วก็ฉีดกันครับ ก็ยัง ผสมในอัตราส่วนเท่าเดิมนะครับ รอบที่2เนี่ยคือ น้ำก็ อ๋อผมเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ถัง ไม่ใช่ถังโยกแล้วนะครับ ใช้เป็นถังปั๊มเพราะว่า ใบเขาเริ่มเยอะนะครับเขาต้องไม่ค่อยได้หยุดเครื่องบ่อยแล้ว นะครับ เราก็จะได้ฉีดให้เขาเยอะๆหน่อยเพิ่ม ขึ้นนะครับ ก็อย่างนี้ก็เนี่ยครับน้ำเปล่าเนาะ น้ำเปล่า19 ลิตร ประมาณ 18-19 ลิตรนะครับ แต่ว่าถ้าใส่เต็มมันหนัก ก็ไม่ต้องตายตัวไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นแหละครับนะ เดี๋ยวเรามาใส่กันอย่าลืม ตรงนี้ตัวนี้เอามาซ่อมนะครับเนี่ย อย่าลืมจับใบแล้วกันครับ ถ้าเพื่อนๆสะดวกซื้อก็ซื้อ แต่ถ้าไม่ซื้อก็ใช้เป็นซันไลต์ก็ได้ หรือไม่ก็ แชมพูก็ได้นะครับ ยาสระผม เดี๋ยวเอาน้ำขี้หมูใส่ก่อน อ๋อ พี่ๆบางคนถามว่าคนต้องคนไหม ก็คนก็ดีครับ แต่ว่า ถ้าอย่างถังปั๊มอย่างนี้ ก็ไม่คนก็ได้ ของผมก็ไม่คนนะครับ แต่ถ้าเขย่าเขย่าเอาก็ได้ เวลาเรา ก็เขย่าถังเอานะครับ ใส่เข้าไปก็จะได้ เกือบ20 ลิตร นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใส่จับใบไปด้วย โอ้ย เปิดก่อนครับ ทำเอง ถ่ายเอง ดูเอง อันนี้ผมใช้เป็นยาสระผมนะครับ ก็ ประมาณนิดนึงนะครับ ใส่เพื่อให้เขา จับใบนะครับ ให้มันอยู่ได้นานนะครับ เขาจะทิ้งคราบไว้ ถ้าไม่ใส่ก็ได้ครับ จริงๆถ้า ไม่อยากใส่ก็ได้ครับ แต่ว่า ถ้าเราใส่มัน ก็จะดี มันก็จะอยู่นานขึ้นนะครับ รอบก่อนผมก็ไม่ได้ใส่ มา เดี๋ยวเรามา ฉีดกันครับทีนี้ อ๋อ เขย่าอย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องคน เขย่าถังเอานะครับ ประมาณนี้ก็พอ มาครับ เรา มาครับ <laughs> มาครับ เรามาฉีดกันเอา ก็ ประมาณนี้นะครับ ฉีดไปเลยนะครับ ก็ฉีดเยอะกว่ารอบที่แล้วหน่อย เพราะว่าใบเขาเริ่มเยอะแล้วนะครับ ส่วนอย่างนี้ ที่จริง เราฉีดแล้วก็ถอนนะครับ ต้นที่มันสูงๆเนี่ย แต่พอดีผมถือกล้อง ผมก็เลย ถอนลำบาก เดี๋ยวค่อยมาถอนทีหลัง เพราะว่าถ้ามันต้นใหญ่ๆอย่างนี้ถอนได้ แต่ถ้า อย่างเงี้ย เล็กๆแบบนี้เราปล่อยไว้เลยครับ อย่างพวกเนี้ยปล่อยไว้เลยครับ ไม่ต้องถอน ถอนแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ คุม พอใบ มันคุมกันมันชนกันเดี๋ยวมันก็ตายเองนะครับ แต่ต้นใหญ่ๆเราก็ถอน นะครับ มันดี ตรงที่ถ้าใช้น้ำหมักขี้หมูเนี่ยมันดีตรงที่ว่าหนึ่งแหละเราประหยัดนะครับ เราประหยัดค่าปุ๋ย รอบแรกเนาะไอ้ปุ๋ยที่เราจะใส่ ช่วงเดือนครึ่งถึง2เดือนเนี่ยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยรองพื้นอย่างผมเนี่ยไม่ได้ใส่นะครับ ดูสิครับ ดินก็ยังเขียว ยังสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ซื้อแค่ตอนที่เราจะระเบิดหัว ตอนเดียวนะครับ เนี่ยถ้าหญ้าอย่างพวกนี้ขึ้นเนี่ย ครับ แสดงว่าดินเรามันสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากนะครับมันถึงขึ้นเนาะ อ๋อการฉีดก็ หลายๆคนคงรู้แหละผมว่านะครับ ก็เป็น ช่วงเช้านะครับ ก่อน ถึง9 โมง 10 โมงเนี่ยครับ ช่วงเวลาที่ฉีดแล้วก็ตอนเย็นสัก3 โมงเย็นนะครับ ช่วงนี้ปาก ใบเขาจะเปิดมากินปุ๋ยนะครับ เวลาเราฉีดปุ๋ยใส่เนาะแล้วเวลาแดด ครับเขาโดนแสงแดดเนี่ยปากใบเขาจะเปิดกว้าง ขึ้นกว่าปกตินะครับเปิด เขาก็จะกินได้เยอะนะครับ ก็ฉีดไปเลยครับ เห็นหรือเปล่า ผมก็ดูต้นมันด้วย ใส่ใบใส่โคนฉีดไปเลยครับ ฉีดยาวไปอย่างนี้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอตัวฉีดให้มันเสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวฉีดเสร็จสัก5 วัน 6 วันเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดู ในคลิปต่อไปเนาะ นะครับ ยังไงก็ฝาก พี่ๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิป ลงต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ